ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Vlog week ของคุณแม่ท้อง 6 เดือนครึ่งได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าตอนบ่ายนะคะจะมีถ่ายงาน YouTube Review Office ค่ะ แล้วแบบตอนนี้ทำหน้าม้าอยู่ก็เลยแบบอยากได้ช่างมาช่วยเซตหน้าม้าน่ารักไหมเป็นหน้าม้าเซเลอร์มูนใส่ชุดของแฟดวันนี้นะลายพิมพ์น้องหมาน่ารักสุดๆเลยค่ะ แต่ว่ารีบมากๆนะคะ เพราะมีประชุมตอนเช้า นะคะไม่ใช่ใช้จริงสิกระเป๋าที่เป็น prop ส่วนนี้ก็คือของที่ใช้จริงแล้วบางคนสงสัยว่าใส่ยังไงก็คือใส่กระเป๋าอื่นๆ มาด้วยอันนี้รองเท้าที่จะไปเปลี่ยน ประชุมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ flat2112 นะคะ มี collaboration สำคัญกับองค์กร corporate องค์กรหนึ่งนะคะ ที่แบบในประเทศไทยทุกคนต้องรู้จักแน่นอนไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เป็นความแบบภูมิใจมาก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 แต่ขอเก็บเป็น confidential ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอ Q1 ปีหน้านะคะ จะมา announce ให้ฟังเลยค่ะทุกคนก็วันนี้เข้าไปคุยกับเขา เพิ่มเติมในส่วนของ part marketing อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นี้กำลังเดินทางจะไปทานข้าวแถวออฟฟิศนะคะ ก็จะไปทานที่เวลาหลังสวนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าออฟฟิศอีกทีไปหม่ำๆกัน มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะไปทานร้าน 51 Avenue นะคะ เอาไอ้นี่ค่ะ mushroom truffle pasta ไม่โรยชีสข้างบนนะคะค่ะ
เอาเป็น take away ใช่ไหมคะ
ทานนี่ค่ะนานไหมแอบรีบ
อ๋อทานได้ ประมาณ15 นาที
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ได้
private มากค่ะ ไม่มีใครเลย มีแต่เรา ร้านนี้ที่แฟดเคยมาจัดแบบ afternoon tea นะคะ ที่เชิญลูกค้า top spender มา จริงอยากกินสโคนด้วยอะแต่แบบกินคนเดียวไม่ไหวอะร้านก็คือตอนนี้ไม่มีใคร มีแค่เรา
Wake up, honey, I made you breakfast. Fresh coffee and bagels too.
เดี๋ยวตอนบ่ายๆนะคะ หลัง shooting YouTube เสร็จ เดี๋ยวคุณพ่อจะพาลีโอมาหาแม่ๆวันนี้ลีโอจริงๆมีแบบว่านัดกับคุณหมอพรลุงด้วยฉีดยา แต่ว่าไม่รู้จะไปทันไหมอาจจะต้องเลื่อนไปหม่ำก่อนนะ
Baseball cap.
งำ
Let's make the day a barrel of fun.
เวลาทานแบบแป้งเบาๆแล้วไม่มีเนื้อสัตว์อะทุกคนมันรู้สึกแบบมันไม่อยู่ท้องยังไงไม่รู้ ก็เลยสั่งสโคนไปเพิ่มอันหนึ่งนะคะจริงอยากกินสโคนด้วยอะแต่แบบกินคนเดียวไม่ไหวเจ้าลูกคนนี้นี่ชอบทานอะไรแบบอ้วนๆมาก แม่จัดสโคนให้ แป้งล้วนๆเลยมือนี้
Let's go to the zoo and feed the monkeys. I can lend them your baseball cap.
นี่นะคะทีม YouTube เราก็มาแล้ว Rocks on Vlog นี่กระเป๋าเล็กจัดก็เลยต้องเก็บของอย่างนี้จะไปถ่ายออฟฟิศกันข้างบน
The trap. Don't it seem Like a drag.
ฮัลโหล วันนี้เรามาถ่ายคอลเลคชันพิเศษนะคะ Flat 2112 Hello Kitty Collection ค่ะพี่แดน spoil ชุด เดี๋ยวเราลงไปถ่ายกัน วันนี้ยมมาก ลืมพก cushion มา ก็เลยแบบเป็นหน้าสด เอาลิปมาทาเป็นแก้มนะคะ ก็ช่วยแบบคือมานิดหนึ่งได้เขียนคิ้วค่ะ ไปกัน นี่คือชุดของเรานะคะ spoil ก่อนเลย นี่ชุดนี้น่ารักมาก เป็นเสื้อแล้วก็เป็นลายปริ้นลายปริ้นอันนี้ก็คือจะแบบเอามาแค่ element ที่เป็นโบของน้องคิตตี้นะคะทุกคนจะบอกว่าเนี้ยบมากๆนะ เพราะทุกอย่างเนี่ยต้องมีการ approve จากทาง Sanrio หลักเลยว่า เฮ้ยน้องคิตตี้เนี่ยองศาทุกอย่างต้องเป๊ะสุดๆ ก็เลยเป็นคอลเลกชันที่เราแบบ develop กันใช้เวลานานมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นการร่วมทำเนาะนี่ อันนี้น่ารักมาก ดู detail ดิทุกคน เป็นพีชด้วยนะ ระบายอะ่ะ แล้วก็ลงมาทุกชั้นจะมี flat 2112 แล้วลายคิตตี้ก็คือน้องต้องชัดนะ ไม่งั้นแบบไม่ผ่าน approve นะคะ ตัวนี้เป็น feel oversize น้องก็จะเหมือนมีลายแบบไม่ตะโกนตรงนี้ ปักก็คือเนี้ยบมากๆนะ จะไม่มีเส้นอะไรมาคั่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีเจอกับระบาย flat 2112 แล้วก็นี้เป็นผ้าผ้านี้ดีมากนะ ไม่ต้องรีด ตัวนี้ก็น่ารักที่ตัวนี้น่าจะขายดี ส่วนตรุษจีนตุดใจ โอ้โห ดูดิ แขน มีใครให้ความดุ้งกว่านี้ไหมคะ น้องความแขนดุ้ง สวยมาก นี่นะคะเป็นกี่เพ้าน่ารักมากทุกคน ตัวนี้ต้องขายดีมากๆแน่เลย อันนี้บอกเลยนะว่าต้องรีบแบบสอย CF ก่อน เพราะอะไรรู้ปะความเป็นแบบกี่เพ้าอะแล้วมาเจอกับความเป็นน้อง
Limited
Hello Kitty มันทำให้ดูแบบ casual มันทำให้ดูแบบดู young ดูแบบดูใส่ง่าย ดูใส่กับผ้าบงผ้าใบอะไรเพราะความน้องคิตตี้มันก็จะทำให้เราดูแบบมีความขี้เล่นเนาะ ส่วนชุดนี้ limited มากนะ มีจำนวนน้อย ใครที่คิดว่าแฟนจะขอแต่งงานในเร็ววัน หรือว่ามี pin ว่าแบบเออใดๆหรือจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าจะแบบเจ้าของ birthday girl อะไรต่างๆนะคะ สวยมากทุกคน
โห จุก
คือเป็นผ้าแบบเน็ตนะคะ แล้วในลายเน็ตเนี่ยเป็นการพ่น velvet เป็นรูปหัวใจนี้ ตรงนี้นะคะเป็น V ทำให้เรายังไงคือความฟูแล้วเราจะดูผอมด้วย V neck ตรงนี้ และนี่คือ detail นะ เป็น pin เป็นเข็มกลัดที่ถอดออกได้ หัวน้องคิตตี้คือทำมาใหม่เลยนะคะ กว่าจะผ่านแบบ
ริบบิ้น
approve อะทุกอย่างต้องเป๊ะมากๆไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบเหมือนดูเป็นของปลอมถูกไหมเป็นลิขสิทธิ์หมดเลย แล้วตอนนี้ก็จะมีระบาย flat 2112 สวยมากๆ ชุดนี้มีน้อยนะทุกคนเพราะทำยากชุดนี้เนี่ยใครเลงต้องรีบต่อมา รุ่นนี้จะเป็นแบบว่าสนุกสนุก sporty นิดนึงนะคะนี่
นี่น่ารักนะตรง label
เป็นเซตใช่ แล้วคือตรงกระโปรงอ่ะมี label เย็บออกมาอย่างนี้ sporty มากๆนะคะ เป็นลาย print strip นะคะบนผ้า cotton Hello Kitty น่ารักมาก
อุ๊ยตรงอกมีปัก
หน้าอกก็จะมีปัก detail ตรงนี้ อันนี้คือแบบแคตตี้ว่าใครแบบเป็นคนแบบสาวสนุกสาวอะไรอย่างนี้ใส่กับผ้าใบถุงเท้ายาวนะคะ ติดกิฟต์คิตตี้โอ้โห น่ารักดูแบบ
ใส่แยกก็ปังเนาะ
ลดอายุมาก
ใส่คุมเซ็ตก็คือน่ารักเวอร์
อ่ะต่อไปความแบบจึ้งความแบบ Instagrammable ความสีสดใส ตัวนี้เลย
อุ้
จัมสูทเป็น romper ทุกคนคือสีแบบขับผิวมากคือแปะเข้าไปอุ๊ยหน้าผ่องเฉย แล้วก็จะมาพร้อมกับตรงนี้นะคะ เป็น pin เข็มกลัดอย่างดี ให้ดูคุณภาพของเข็มกลัดซะก่อน เข็มกลัดเราเป็นการเย็บนะไม่ใช่ติดกาวทุกคนคือเป็นงาน handcraft นะคะ เนียบมากๆนะคะ มีซับในสวยงามอย่างดีเลย แล้วก็หัวอันนี้ก็คือแบบเลอค่าสุดๆ นี่ต่อมาชุดนี้ อันนี้คือแบบว่า detail แบบจึ้งมาก
โอ้โห
ทุกคนใส่แล้วหุ่นดีมากนะคะเพราะ silhouette แบบอกเอวโพก แล้วก็เป็นผ้าโพลีฉะนั้นเนี่ยจะยับยากมากๆนะคะ ก็จะเป็นผ้าพิมพ์ polka dot น้องคิตตี้ตัดกันเนาะกับชมพูแล้วก็แบบสีดำตรงสีดำเนี่ยจะอัด piece แบบละเอียดมากๆนะคะ
หืม detail พีท
แล้วก็ดอกอันนี้นี่ก็คือเป็น handcraft ขึ้นมาเป็น pin นะ คือจะแกะก็ได้เผื่อว่าใครอยากจะอ่ะบางวันอยากจะให้ดูน้อยๆก็แกะออกไปรองเท้า limited มีแค่2สี อันนี้คือเป็นแบบอ่ะให้ดู gingham gingham ขาวดำก่อนน่ารักมาก มันจะทำให้เราดูแบบ chill ดู casual แล้วก็ใส่ไปทำงานได้นะคะแล้วก็คือเทรนด์รองเท้าปีหน้าเนี่ยปี 2024 เนี่ยคือเป็นเทรนด์หัวตัดอย่างนี้นะคะ สวยมากๆ ส้นกำลังดี confirm เรื่องคุณภาพแล้วก็ใส่สบายค่ะ อีกสีหนึ่งค่ะ นี่คือสีขาวก็คือแนะนำเลย อันนี้คือใส่ได้ everyday look ใส่ไปทำงานได้ก็จะมีdetail ที่ตัดสีกันอย่างนี้นะคะ หัวตัดเหมือนกัน สวยอ่ะ ทาแดนเปิดอีกอันนึง อันนี้ก็สุด limited เลยทุกคนต้องรีบเอาก่อนเลยคือกระเป๋า น่ารักมาก และเป็นไซส์ที่ใส่ของได้จริง ใช้ไปทำงานได้ไปเที่ยวได้ใส่ได้เลยจุกๆ เครื่องสำอาง โทรศัพท์กุญแจรถกระเป๋าตังค์อันนี้คือใส่ได้จริงนะ ทุกคนเดี๋ยวสะพายให้ดูคือเนี่ย น้องหัวคิตตี้คือสวยมาก
buckle น่ารักมาก
แล้วให้ดูdetail ตรงนี้ key charm หัวใจ flat2112 อีกด้านเป็น Hello Kitty Sanrio ลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็คือเป็นหนังด้านอ่ะทุกคนสวยมากๆเลย ไซส์ประมาณอย่างนี้กำลังดีแล้วก็ใส่ของได้จริง ใช้ไปทำงานกุ๊กกิ๊กอันนี้เป็นอีก key item ที่ทุกคนต้อง CF ถึงทุกคนถ้า F ชุดอะไรไม่ทันนะ ตัวนี้ต้องทัน เพราะว่าเวลาไปแต่งชุดอะสมมติว่าเราแต่งชุดแบบว่าเรียบๆแล้วเรามีตัวนี้เข้าไปจึงคือเราจะดูแบบสนุกขึ้นมาทันที แล้วก็รู้กันเนาะว่าคิตตี้คือตัวแม่ ไม่มีใครในชีวิตตอนนี้ไม่รู้จักน้องคิตตี้ใช่ไหมเพราะว่าเราโตมากับเขานะคะ ตัวแม่กับตัวแม่ก็มาปะทะกันเป็นอันนี้
จำนวนไม่เยอะหน่อย
จำนวนน้อย limited นะ เกิดอุบิเหตุนางแบบรถชนคนหนึ่งคนนี
สีผมมันเหมือน แล้วสีผมมันเหมือนกันนะน่ารัก
้ ตอนนี้โมเดลลิ่งก็เลยต้องแบบทำการแบบว่ารีบหานางแบบที่ลุคใกล้เคียงที่สุดส่งมาแทนนะคะ เพราะว่านางแบบแบบแขนถลอกต้องไปโรงพยาบาลทำการถ่ายไม่ได้อุ้ยเสียใจแล้วแบบเป็นลุคที่แบบว่าเราวางไว้ทุกคนมาดูกันว่าแบบจะแก้ปัญหายังไงตอนนี้นะคะ ช่างหน้าจะเตรียม CF แล้วเพราะเขาบอกว่าเป็นแดงที่ใส่แล้วขาว สาวสองสีอาดูคือแดงที่ถูกต้องที่จะใส่แล้วขาวต้องเป็นแดงแบบสดๆแดง vivid มันจะทำให้แบบ undertone ของเรามัน lift up ขึ้นมา มีคนจะช้อปปิ้งแล้ว ฮัลโหล นางแบบคนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ก่อนอันนี้แล้วก็มีการ casting มาก่อนแล้วเนาะว่าเขาเข้ากับลุค flat2112 แล้วก็ชุด Hello Kitty ของเรา จากที่ดูนางแบบก็จะมีความ boy ๆนิดนึง เพราะว่าชุดเรามีความแบบ playful มีความแบบน่ารักอะเราก็จะต้องการนางแบบที่มีลุคห้าวๆนิดนึงนะคะ มาตัดความหวานให้มันดูน่าสนใจ ตอนนี้ก็เราคุยกับโมเดลลิ่งอยู่นะคะว่านางแบบที่ได้มีใครตอนนี้ก็คือจะมีคนที่แบบเป็นผมบลอนด์เพิ่มมาอีกคนนึงที่เป็น choice คือแบบมันเป็น choice ที่ hectic เนาะเพราะว่าเขาก็ต้องแบบดูคนที่คิวได้ที่ออกมาแบบตอนนี้คือ8โมงเช้าด้วย แต่ว่าคนที่ผมบลอนด์ที่เขาเสนอจะแอบแบบหน้าดูเปรี้ยวๆ fierce ๆนิดนึงเราอยากจะได้แบบหน้าที่ cute ๆขึ้นอ่ะนี่ค่ะนางแบบของเราเขาแบบว่าอุบัติเหตุเขาเลยต้องไปโรงพยาบาลก่อนอันนี้เขาก็ส่งนางแบบมาให้เลือกอีก 2-3 คนนะคะ แล้วเราก็เลยเลือกจากส่วนสูงด้วยเพราะว่าจะได้ balance กับอีกคนนึงก็เลยเอาคนที่176เพราะอีกคนหนึ่ง180จะสูงไปเดี๋ยวลูกค้าจะแบบดูแล้วรู้สึกแบบไม่ relate อะไรอย่างงี้แล้วตอนนี้ก็ทีมก็กำลังถ่ายพวก pack shot รองเท้ากันอยู่ ระหว่างรอนางแบบขึ้นหน้าค่ะ เติมน้ำหวานแป๊บนะคะ ชาไทยใครเอ่ยบ่นอ้ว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 นเราก็กินเราเอง นี่นะคะนางแบบอีกคนนึงให้มาแล้วเป็นคนที่แบบมาแทนน้องใหม่อีกตัวค่ะ คือ prop ทุกอันที่ถ่ายในกองต้องเป็นของลิขสิทธิ์เท่านั้นนะคะ นี่ยืนยันลิขสิทธิ์ กำลังดูว่าผมทรงเนี้ยน่ารักมากทุกคนใครที่เป็นผมสีอ่อนผมสั้นอะน่าไปทำมากคือถ้าผมดำทำอะมันอาจจะแบบเป็น feel ทรงผมไทยสมัยยุคร.5ที่มันเป็นแบบทรงแบบที่ใส่กับชุดแบบโจงกระเบนนึกออกปะแต่พอเป็นผมบลอนด์อะมันดูแฟชั่นหรือผมสีอ่อนอะก็ทำเหมาะเนี่ยสีอ่อนสีแดงอย่างเงี้ยก็ทำเหมาะไปทำกันนะทรงนี้ inspire มากอันนี้นะคะก็ลองให้นางแบบใส่ S กับ M สรุปว่าใส่ S สวยกว่าดีสาวสูง176นะใส่ คือตอนแรกเราก็จะเก่งกันนะคะ ตอนที่ทำว่าแบบเฮ้ยชุดไหนจะแบบขายดีชุดนี้เป็นชุดที่แบบตอนแรกที่รู้สึกไม่มั่นใจสุดแต่พอแบบ final แก้ทุกอย่างออกมากลายเป็นแบบสวยง่าแต่ทำมาไม่เยอะอะทุกคนต้องรีบนะใครมีแววว่าแฟนจะขอแต่งงานช่วงนี้นะคะ อย่าลืมใส่ชุดนี้ทุกวันนะ แบบว่าแล้วก็พกเวลไว้ในกระเป๋าจึ้ง ข้าวเที่ยงของเรามาแล้วค่ะ เสร็จแล้วตามเวลาแปะเดี๋ยว pack shot อีกนิดค่ะโอ้หน้ายมเลยถ่ายเสร็จหน้ายมมากตอนนี้มาโผล่ที่วาลาหลังสวนนะคะ มาดู location จัดงาน Hello Kitty ของ flat2112 นะคะ ดูที่ร้านนี้ไว้
คือผ้าม่านจะอาจจะเอาผ้าม่านมา
ใช่
ได้มาปิดหน้า
ต้องมีเสาไหมหรือมันติดได้เลย ลองพูดแตงโม3ครั้งโดยไม่ใส่ทำนอง
ไม่ได้ แตงโมแตงโมแตงโม
อ้าวใส่ทำนองแล้วอ่ะไหนพูดแตงโม3ครั้งไม่ใส่ทำนอง
แตงโมแตงโมแตงโม
แปลว่าไม่ได้เกิดในยุคนั้นคุยงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่ร้านอาหารก็คุยเตรียมว่าseating จะจัดยังไงอะไรยังไงนะคะแล้วก็กำลังจะกลับบ้านลูกแกงอ่ะแค่หิวของอ้วนอีกแล้วอ่ะก็ไปซื้อเบอร์เกอร์มากินงงอ่ะเราหรือลูกนะเนี่ย ลีอาจอยากจะกินเบอร์เกอร์แต่ถามหาแบบของที่กินแล้วแบบอ้วนน้อยสุดนะคะก็คืองงเหมือนกันใครมี how to กินเบอร์เกอร์ยังไงไม่ให้เข้าจมูกนางเป็นเบอร์เกอร์เนื้อร้านของรุ่นน้องเป็นเนื้อแบบเอามาทอดอะทุกคนใครที่ชอบเบอร์เกอร์น่าจะต้องฟินไม่ใช่เซียนเบอร์เกอร์กินทีเลอะทั้งหน้าเลยกินเบอร์เกอร์ไปแบบหมดก้อนทำไปได้ไงอะปกติไม่เคยกินหมดเลยทุกคนอ้วนมาก น้องที่ออฟฟิศซื้อแคบหมูมาฝากจากเชียงใหม่ ดันอร่อย ฮัลโหลวันนี้เช้าอีกแล้วนะคะมางานเปิดตัวสินค้าของคุณตู่นะคะเป็นแบรนด์ที่เขาผลิตที่ Life Innova นะคะจัดที่โรงแรมชารีวันนี้ก็คือแบบพาลูกมาด้วยแล้วก็ใส่ชุดนี้น่ารักไหมจอร์เจียเดรสสีเหลืองเป็นชุดที่แบบคนท้องใส่ได้เวอร์แล้วก็ติดกิฟต์ของ flat2112 วันนี้แต่งหน้าเอง เปิดตัวค่ะแบรนด์ของคุณตู่เป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้จะเป็นตัวกูต้าสดนะคะ
มีคอลลาเจนด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีวิตามินซีด้วย
ใช่ค่ะ
ไปคุยงานมาอีกงานหนึ่งนะคะกลับบ้านวันนี้เมื่อคืนไม่ได้ทานยาแก้แพ้ท้องตอนนี้คลื่นไส้หนักมากจะอ้วกแวะซื้อข้าวแกงเดี๋ยวทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวนั่งเคลียร์งานที่บ้านแล้วตอนเย็นไปทาน MK กับบริษัทนี่ค่ะร้านข้าวแกงปักใต้ร้านนี้อร่อยแซ่บมากประกอบชอบไหมคะ
ครับ
ลองชิมสิยังไงฝีมือป้าจิดูคุณแม่จะทานปลานะแคลเซียมมันเยอะมากๆเลยลองต้องทานหัวมันด้วย แม่จะหั่นตรงนี้ให้ลีโอนะแต่ต้องเอาแบบไม่มีก้างก่อนเดี๋ยวเด็กก้างติดคอ เอาไหมคะกรอบ
เอา
จีปากจีวางเหรอ อร่อยโอยปลากรอบ เคี้ยวนะเดี๋ยวแม่แกะปลาให้มือจับไก่มันจับผมเขาไม่ได้นะ เขาเป็นสาวแล้วนะเขาแต่ผมเขาเหม็น ขอบคุณครับ รักใคร
น่ารัก
รักใครอีก
พี่บอย
พี่พลอยเรามาติดสาวนะเนี่ย
ป๊าป๊าล่ะ
ป๊าป๊าล่ะ
ป๊าป๊า
รักป๊าป๊าไหม
รัก
รักใครที่สุด
รักใครที่สุด
พี่บอย
อ้าวรักสาวสภาพทุกคนเมื่อกี้นั่งเคลียร์งานไปก็คลื่นไส้มากไปอ้วกมานะคะต่อไปลืมกินยาแก้แพ้ท้องไม่ได้เลยอะเดี๋ยวออกไปกิน MK กันกับ
Just a trap.
ทีมงาน
Don't it seem like a drag?
ฮัลโหลสภาพยมๆสดๆค่ะวันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะออกไปออฟฟิศนะคะอีกที่หนึ่งคนละออฟฟิศกับที่ถ่าย YouTube นะคะวันนี้ก็ไหว้เจ้าที่ค่ะก็ไหว้3จุดเลยทั้งศาลพระภูมิออฟฟิศ1ออฟฟิศ2ออฟฟิศ3ในนอกออฟฟิศนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็สั่งข้าวมาทานข้าวกล่องเรียบร้อยที่บ้านโหวันนี้ไม่ได้เก็บฟุตเลยเนาะแล้วตอนนี้นะคะกำลังมารอครูโยคะค่ะคนนี้เขาเวลาจะขี่รถเขาจะต้องเอาเพื่อนขึ้นไปให้ครบนะคะแล้วมันก็จะเป็น challenge มากๆเพื่อนนั่งจนครบแล้วลีโอก็ต้องนั่งแล้วขับพาเพื่อนไปไหนมาแนะนำเพื่อนสิโอ้ซบเพื่อนขับเลยซบลิลี่เบตตัวหมาดำคือลิลี่เบตแล้วก็มีมิกกี้เมาส์ส่วนตัวผู้หญิงคือลิลี่โอ้โหเขาต้องเอาหัวล็อกไว้นะไม่งั้นเพื่อนร่วงดูซิลีโอข้าวอะไรอ้าวนี่มันไม่ใช่นี่มันคั่วกลิ้งข้าวผัดแล้วก็ปลาวิข้าวโพดมีฟักทองนึ่ง อยากกินอะไร ไม่อยากใส่ปลอกคอ กลัวปลอกคอหรอ น่ารักไหม
กัน
คานไหนเร็วคานตรงไหนโอ้ยยุงกัดมือคันไหมคะเอ้ยน่ารักเอ้ยทำหล่อครูมาแล้วเดียวสวัสดีครับครูยังครับ
กินขนมปังยังคะ
ฟ้องครูว่าคันสวัสดีครูยังครับคุณครูมา
ลีโอกินอะไรอะลูกวันเนี้ย
ลีโอจะโชว์โยคะให้พี่พลอยดู ไปคุยกับสาวที่ชอบดูขาดูขาโชว์ว่ายน้ำโอ้โหโชว์ว่ายน้ำคุยกับสาวที่ชอบโชว์ว่ายน้ำฮัลโหล day สุดท้ายของ Vlog Week นะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่แต่งหน้าทำผมไปอีเวนต์ Flat 2112 Hello Kitty ค่ะคอนเซปต์ทรงผมวันนี้ก็คือจะอยากให้แบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นผสมจีนหน่อยนะคะก็จะเป็นทรงแบบ feel นี้แล้วก็ติดโบใหญ่สองข้างสีดำพอชุดเราอ่ะค่อนข้าง detail เยอะแล้วก็อยากจะให้ accessory บนหัวเป็นคุมโทนเป็นดำๆไปเลยแล้วก็มีน้องเปียมีหน้าม้าใดๆมันก็จะคล้ายๆเป็น feel หูคิตตี้นิดนึงค่ะทุกคนแล้วก็ makeup ก็เป็น feel makeup แบบแมวแมวตามแมวนะคะเดี๋ยวรอ complete look มาถ่ายให้ดูอีกทีนี่วันนี้เป็นวันแรกแห่งแบบศักราชเลยที่ใส่ Contact เลนส์มูก็ เมื่อกี้ก็แบบพยายามใส่มา แล้วก็คืออัดไปแล้วลืมว่ากล้องไม่มีเมมนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเป็นแบบ Contact เลนส์ยี่ห้ออะไร แล้วก็แบบเหมือนซื้ออุปกรณ์พวกที่ใส่พวกที่อะไรมาด้วยเลย น้องเป็นสีน้ำตาลเป็น Contact เลนส์รายวัน ก็จะเป็นแบบไม่มีค่าสายตาเพราะเขาที่ทำ ReLEx มาแล้ว ช่วงนี้มีความอ้วงใช่ไหมคะ ก็จะให้พี่ไอเหลาคอเลยค่ะ
เหลาแบบสุดๆนี่ก็เริ่มจากตรงนี้กรามแล้วก็คอ
นี่เป็นเทคนิคความหอม แล้วก็เหลาให้คอแบบมันมีมิติเนี่ย
แล้วก็หน้าตรงก็จะเป็นวี
ใช่เพื่อให้คอมันดูเล็กลง สีแก้มน่ารักมากทุกคนเนาะสีนี้ใช่ไหมที่มันหมดไปเผื่อคนถามแต่ไม่มีขายแล้วนะคะ สีแก้มคือสีนี้ แล้วก็ Red Pan ไม่มีขายแล้วว่าสีมันจะออกแบบว่าแดงมีความนีออนนิดนึงอะแบบมันจะทำให้ดูสดใส pop up ขึ้นมา แล้วก็มาเติมฟิลเตอร์ IG นะคะ เขาจะชอบแบบให้วาวตรงหัวจมูก เวลาเราใส่ฟิลเตอร์เราจะสังเกตตรงนี้ใช่ไหมมันจะพุ่ง แล้วก็เติมฟิลเตอร์ IG น่ารักจัง เดี๋ยวคนถามปากสีอะไร10สีค่ะวันนี้มี10สีมี10สีไหนบ้าง ไปทำกันเองนะ ไม่ทาไม่เหมือนหรอกบอกเลย เพราะว่าคนทาจริงก็ไม่ได้จำหรอกว่าทาสีอะไรก็คือหยิบไปเรื่อยๆ
แต่ละรอบ create ตามแบบหน้างาน
ใช่ ไม่มีช่างแต่งหน้าคนไหนใช้ลิปสีเดียวเนาะ
ไม่มีไม่มี
เสร็จแล้วค่ะ complete look นี่เป็นน้องแมวผมอย่างนี้ แล้วก็มีกิบตรงนี้นิดนึง แล้วก็makeup แบบนี้ใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว complete ไปกันลีโอก็คิตตี้นะคะวันนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่งานนะคะลีโอก็ไปด้วยลีโอก็ใส่ Hello Kitty ไหน Hello Kitty หนูอยู่ไหน แต่เป็น Hello Kitty X Adidas จบงานแล้วค่ะ มาทานข้าวกันต่อกับเพื่อนๆ มาทานที่ร้านทานร้านน้องพลอยพายับ วันนี้ก็จบกันไปด้วยดีนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปในที่เป็นคลิปงานแยกอีกทีนะ เมื่อกี้ก็มีนัดคนมาคุยงานนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ จบแล้วนะคะ Vlog Week เจอกันใหม่โอกาสหน้าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วนะ บ๊ายบาย อาริงาโตโกไซมัส